ที่จริงเราไม่ได้หลอกแล้วนะแต่เราสร้างเสียงหาขอโทษทีครับ
พวกเขาจะให้คุณสองคนบริหารที่นี่
ล้อเล่นใช่ไหม
เราไล่ล่าเสียงหัวเราะ
และเราต้องหานักสร้างเสียงหามาเพิ่มอีกสองร้อย
ขอโทษนะครับไทเลอร์ทัสมอนนักหลอนป้ายแดง
ไงนะนักหลอนเหรอ
คุณบอกว่าจะไปจ้างนักหลอนแล้วเหรอ
นักหลอนออกไปนักยิงมุกเข้ามา
นี่มุกใช่ไหมนี่
ส่งคุณไปมิฟ
บ้านแสนสุข นี่เด็กใหม่ไทเลอร์ทัสมอน
สวัสดี
เราเป็นคู่ซี้ในมหาลัย
แค่เรียนด้วยกันคาบเดียว
ใช่แต่ว่ามันพิเศษ
ไม่เคยคุยกันด้วยอืมแล้วมิฟคืออะไรเหรอ
มิฟคืออะไรงั้นเหรอ
โอ้เอาแล้วไง
สมาชิกทีมซ่อมบำรุงของบริษัท ถ้าต้องซ่อมบำรุงเครื่องจักรพวกเราก็จะทำเอาเลย
ห้ามใครพูดเรื่องนี้อีกเด็ดขาดไม่มีใครเห็นอะไร
คือ
ไม่มีใครเห็นอะไร
เออเขาบอกว่านี่เป็นการมาประจำตำแหน่งแค่ชั่วคราว
ก็ดีนี่
พวกเรามิฟเธอจะไม่ไปไหน
ฉันจะสอน monster ที่ดูน่ากลัวให้ยิงมุกเป็น
ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นความคิดที่ดี
พวกเขาเพิ่งจะส่งหมวกกับป้ายชื่อมาให้เด็กใหม่ ขอต้อนรับสู่บริษัทรับจ้างฮะ